งานแล้ว โอ้ยนี่ก็หื่นจัดโอ้
จริงๆก็ไม่กล้าหรอกมัน
แพลวมึงหื่นอะไรขนาดนั้นลูก
ไปไปไปขนลุก
ทำไมอะเบน
เออกับคนอื่นเฉยๆนะเว้ยพอกับโอ้ยแพลวแพลวมันไม่ใช่ผู้หญิงปะ
แล้วพี่จะโอบอ่ะ
พี่ได้โอ
เป็นกระเทยเหรอลูก
พี่ได้โอเขากลัวเราไงเราก็เลยเฉย
ต้องเจอคนแบบนี้บ้าง
คือเราก็ไม่ได้กล้าทำหรอกนะ
ๆไอ เดี๋ยวพี่ดีก็ขึ้นมาหรอกให้เขาได้นอนบ้างอะ ใช่
เขินนะ
คนดีนะวันเนี้ย
กลัวเย็นไหล
จริงๆแล้วแกเขินเขาเขารู้
ไม่ได้เขินน่ากลัว
แพลวเอาที่ไหนมาพูดลูก
เดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
แล้วปกติมองตูดกันเหรอ
ขนาดนั้นเชียว
หน้าแพ้นู่นแพ้นี่มากผิวแพ้ง่ายมาก ผิวแพ้ง่ายมาก ง่าย
พี่จุ๊บครับ ทีหลังหมดเลย ลงไป ลงไป พี่โมพี่กลัวใช่ไหม
เอาไม่มีใครสู้เลยอ่ะ ขึ้นทางเนี้ยต้องนั่งนี้ก่อน ขึ้นไปดู